โคน
แม่ อันนี้คือใส่กรุ๊ปเลยแบบ ขอนที่แม่
ตกลงทำมันชิ้นนี้
บุ๊บ บ่ได้กิน สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NANG SAOLAO หรือว่าน้องนางสาวลาว Channel เดิมนี่นางพาทุกคนขึ้นมาเบิ่งให้เนาะทุกคน อ่ามาเสียยาให้ซอยอีพ่ออีแม่แล้วก็พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศหอมๆแล้วก็จะมาอัปเดตต้นข้าวเนาะว่าสูงส่ำใดแล้วว่า ขึ้นงวงแล้วหรือบ่แต่ว่าน่าจะยังพันบ่ทันขึ้นเนาะทุกคน นี่เดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งคร่าวๆ ตอนนี้ อยู่นี่นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ อ่า อีแม่เพิ่นสิอ่า พานางไปเอา ใบ ใบหม้อน้อยเนาะทุกคนมาย่องแล้วก็ ไปเบิ่งเห็ดขาวนำผู้ดีว่าหากะมาฮอดให้แล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่า อ่า อีพ่ออีแม่เพิ่นพัก เที่ยงแล้วก็พักนอนเว้นอีหยังเนาะทุกคนเพราะว่ายังแดดอยู่ลงเสียหญ้าบ่ได้หั้นนะคลิปนี้นางสิพาทุกคน ถ่ายแบบเรียวๆเนาะเลยเนาะทุกคนบ่มีแผนการอีหยังเลยบ่มีบ่มีการเตรียมอีหยังถ่ายแบบเรียวเลยนะทุกคน ไป มาเบิ่งนำกันเนาะว่าคลิปนี้เฮาสิพาทุกคนไปไสกันแน่ถ้าอยากรู้ต้องติดตามแล้วก็เบิ่งจนจบเนาะ เบิ่งจากสุดเนาะทุกคนอันนี้เอาหมวกอีพ่อมาใส่ ไปอีแม่ตอนนี้อีแม่กะ <coughs> เตรียมแล้วเรียบร้อยแล้วอุ้ยแต่ว่าเห็นเห็ดขาวอยู่ไกลๆเถียงนาเนาะเดี๋ยวนางถ่ายให้เบิ่งกองหลัง นี่ <laughs> นี่แม่ก็ได้เตรียมกระตีบแล้วแล้วก็ใส่กรุ๊ปแล้วก็
เอาเลยวะ
เอาเลยนี่
เห็ด
นี่เห็ดขาวเนาะทุกคนเขาสิไปเบิ่งขอน
เห็ดขาว
ขอนที่แม่เคยได้นำ
จักสิ
แล้วก็ไปเบิ่งไปเบิ่งใบ หม้อน้อยมันบอกหม้อน้อยบอกเพิ่นเอิญ
เออ หมอน้อย
อืม นี่มันจะขึ้นเป็น ขอนแบบนี้เนาะเห็ดขาวขึ้นอยู่ขอนแบบนี้ นะ
จะมันสิออกบ่ไป
อันใด
มอนอยู่หันน่ะเฮ็ดขาว
ไป ไปทุกคน นี่แล้วก็มีน้ำเนาะอาบน้ำเขาก็จะอาบอยู่นี่แล้วเป็นน้ำธรรมชาติที่แบบว่าเขา
บอกเขาถ่ายเอาไว้สนิทเลย
<laughs> อย่าโฟกัสเนาะอย่าโฟกัส <laughs> มันก็เป็นต้นหมากบวบเขาเอามาปลูกนะทุกคน นี่บอนที่เขานอนกับอยู่อยู่บอนนี้ มันก็อยากหกแน่เนาะเพราะว่าบ่ทันได้เมียนเถอะนี่เป็นต้นหมากบวบเห็นบ่ยอดมันแล้วเราสามารถเอาไปแกงใส่หน่อไม้นู่นนี่นั่นได้แล้วก็เป็นต้นมักสาลี
ต้นมะกระเดือย
<laughs> เอ้ยต้นมะกระเดือยวะ ขออภัยนะทุกคนเป็นต้นมะกระเดือย ไป บรรยากาศ รอบๆกะ จะมีแต่ <laughs> ป่าไม้เพราะว่า ปีกายนี้เนาะปีกายนี้เฮาเฮ็ดอ่าโซนตัวนี้ปลูกข้าวหั้นนะแต่ว่าปีนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาจะมาเฮ็ดอยู่โซนทางหลังเถียงนี้ เห็นบ่จนสู้สายตาเลยทุกคนนี่แล้วก็มีภูอหย่างนำเนาะ น้ำค่ะน้ำที่ทุกคนเห็นไหลมาจากสาธารณะเฮาเฮาตันเฮาตันอยู่เทิงภูบ่ได้ทุกคนตันแบบว่าบ่ได้ใช้จักเอียงค่ะนะตันมาแล้วก็มันสิเป็นเป็นท่อน้ำแบบนั้นมันจะไหลบ่หยุดเลยนะทุกคนเพราะว่าเฮาตันมาบ่ได้ใช้เอียงตันแบบคล้ายๆแบบว่าเอาท่อไปใส่เอียงแบบซี้หั้นนะนี่ท่อ <laughs> ฮะใส่คอนตัวใดคอนตัวใดแม่เอาตลอด
แต่มันบ่เกิดละ
มันบ่เกิดละ
หมด
โอ้มันมันอยู่ลุ่มบ่จัก
บ่มี
นี่คอนตัวนี้เนาะแต่ว่ามันไม่มีนะทุกคน <laughs> เอาพาทุกคนมาเบิ่งเอ่อเห็ดขาวเนาะแต่ว่าบ่มีสามขอนตัวนั้นบัดนี้เฮาสิพาทุกคนไป
เก็บหม้อน้อย
อืมใบหมอน้อยมาโยงตอนง่าย <laughs> บ่ได้กินโดดๆอ้าหน่อไม้แม่
มันแท้
หน่อไม้เทอ่ะมีหน่อไม้ปอกใช่ปะ
มีปลอมของแท้ของปลอม
<laughs> พูดไปเรื่อย แล้วก็เป็นหัวเสียงไข่ที่ได้ปลูกไว้เออปลูกอยู่ให้คือว่ามันคืออันนั้นเนาะมันคือเอาไปก่อน
งาม
เตกเออมันมันแบบมันงามมัน
แต่อยู่ห่างนี่
เออแต่ว่าอยู่เฮือนน่ะก็นิดเดียวเดี๋ยวมันบ่ขึ้นเป็นน้ำย้อนดินที่บ่เนาะกกมะเขือเสียงน้ำนะทุกคนตุ้มตามตุ้มตามเสียงน้ำ <laughs> พูดไปเรื่อยอันนี้อังเปาก็มานะทุกคนอุ้ยแม่อังเปาขี้ดื้ออยู่นี่ค่ะเดี๋ยวรู้ไปไปเบิ่งใบหมอน้อยกับอาหารสีนางนางกะสีถ่ายต้นข้าวให้ทุกคนเบิ่งนะเพราะว่ามันตอนนี้มันใกล้ท่วมสีท่วมอะไรแหละสีท่วมอีแม่เลยถ่ายเบิ่ง
เอออันนั้นกินเลย
เออละอีพ่อกับกกมักถั่วเพิ่นเนาะ <laughs> เจ้ามาบ้านบ่
เงินหมดน้อย อืม เออมันนำเอา
เออมันนำ
ต้นเดียวพูนอยู่หลายคุ้ม
อืมจักพูดมีพูดเดียวนี่
ตู้หลายอยู่พูนตามกับหัวให้ตามมันครบ
เอ อ ต้นต้นนี้คนยังบ่ทันได้กินดิ
อ่า
กำลังออกดอกนะอดใจรอพ่อก็เอาใบว่านเอาใบเนาะเอากกไผ่
เข้าแล้วได้กิน
มาใส่นี่เห็นบอทุกคนนางว้าวแล้ววาดกกข้าวหาสีท่วมอีแม่แล้ว <laughs> เพราะว่าอีแม่เพราะว่าอีแม่เตี้ย <laughs> ฮะเออโอ้ยตกขุม <laughs> วีตกหลุมรัก <laughs> มันยังว่าทันได้ขึ้นงวงสำเนาะ
ยังได้เดือนหน้าผมยังซื้อมา
เดือนหน้ามันขึ้นงวงบ่แต่ว่างามหลายนะคนพูดเด้อฮอตพูดเลยเด้อ
นี่
ข้าวน้องนางนะเวลาฮอตยามเกี้ยวเหรอ เอฟ ซี มาไอไอมาเกี่ยวซอยเนี่ยเด้อพูนบ่ฮู้ปีนี้ว่าสิได้จักปีน้อยใส่กกหมอน้อยอันนี้เป็นเครือนะทุกคน
นี่ไง กระเครือมันเป็นเครือมาน้อย
มันเป็นเครือหมอน้อยอันนี้ทางบ้านฝากไทยจักเพิ่นเอิ้นหยังเนาะภาคอีสานเอิ้นคือเดียวบ่
คือเดียวแหละมาน้อยคือเดียว
นี่มันจะเป็นกกแบบนี้นะทุกคน
ปิดเอาใบมัน
ปิดเอาใบแล้วก็เดี๋ยวรูดเอาไปตัน
เออเอาอันนั้นมันมันจะบริกินอีกนะ
<laughs>
อันนั้นมันกินหมดเลยเอาใบมันเอา
เออกินไปเลยเนาะ
เอาเครือมันไว้มันก็ปรุงอีก
มันกับปรุงใบอีกนะแม่เนาะ อืมอีแม่ ว้างามขนาดเลยแม่ วิวขนาดมันแม่ดอก <laughs> เรายอกแม่กะงามแม่กะงาม
ยอแม่ก็ได้ โอเคพูดดูคนเชื่อ
นี่ใส่เบิ้งเบิ้งมึงแน่ บ่แม่นบ่เครือตดหมาบ่แม่นเครือตดหมามันก็สิเป็นแบบว่ามีกลิ่นเนาะ
แม่นอันหมอน้อย ไปได้พูด
<laughs> ไปทางสิไปเองเราไปตามหา ใบหมอน้อยอีกว่าเอามายอง นี่แม่แม่พ่อเพิ่นก็สิเสียหญ้าแบบนี้เนาะเพราะว่าคันหญ้ามันขึ้นอีหยังไปสิหั้นนะต้นข้าวมันก็สิบ่ขึ้นเนาะทุกคนแบบมันสูสีกันหั้นนะมันขึ้นแต่ว่ามันบ่งามเนาะ ตัวนี้เสีย หลายละบ่
แล้วแล้วมันยังแค่นี้นะยังหน่อยเดียว
ยังยังยังฟากได้
แต่นั่นแล้วว่าล่ะยังจะมีหน่อยเดียว
เออยังตัวนี้เออนี่เดี๋ยวๆเนาะเดี๋ยวๆกกหญ้านี่เห็นบ่ทุกคนหญ้ามันสิเห็นบ่เวลามันเอาบ่เสียเนาะมันก็จะแบบนี้ กกข้าวมันบ่งามนะเห็นไรเสียเห็นบ่แปลนงาม ไปทุกคนนางกี่แม่สิพาทุกคนไป ตามล่า <laughs> ใบหมอน้อยใบอย่างก็ใบอย่างก็ลืมละ ใบหม้อน้อยนะทุกคน แค่จักพูดไทย <laughs> พูดบ่เป็น <laughs> ตลกตัวเองนะว่าไทยฝนลาวอยู่ นี่นะทุกคน งามบ่ คือนางว่าอะไรนะทุกคนคลิปนี้กะ พาทุกคนแบบมาแบบถ่ายแบบเรียวๆเลยเนาะบ่ฮู้ว่าเฮาสิพาทุกคนไปหยังแล้วเฮาเห็นหยังแน่เฮาก็สิได้ทุกคนเบิ่งเนาะ ถ้าว่า อ่า ทุกคนยังเบิ่งทุกคนก็ต้องเบิ่งจนจบนะจ๊ะ นี่กกข้าวนี่เห็นบ่ อยากหอบๆเลยนะทุกคนแล้วก็มีเอ่อ ไอ อาร์ เอฟ ซี เนาะคอมเมนต์ว่าน้องนาง พูดค่อยจังเลย <laughs> น้องนางเว้าค่อยนะทุกคนนะ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ต่อไปนางก็สิพยายาม เว้าดังๆเนาะ เอาตัวนี้มันคือบ่งามไหม
อันนี้มันเขานำน้ำหลัง
โอ้อันนี้เข้าน้ำน้ำหลังนะทุกคน นางไม่ได้เห็นเลยได้แบบมัน ตานางแพ้แสงนะทุกคนเห็นบ่ไอ้ไอ้น่าจะเห็นเนาะ อันนี้เข้าน้ำน้ำหลังแล้วมันจะแบบ มันหากะขึ้นฮะนะ เสียงหอบ <laughs> มีน้องหมามานำนี่ ไม่เอาอย่าง
เอายังตัดเพื่อออกจาก
เออ ไม่ตัดเครือออกจากโกกเข้านางสิให้เบิ่งกกมักสาลี ที่แบบว่ากระเจ้าเอาสาลีไปกินแล้ว <laughs> นี่นะทุกคน จักสิให้เบิ่งให้หยังเนาะ
อันนี้มันเป็นของกับ
ตัวใดข้าวกำ อืมตัวข้างเทิงนี้เป็นข้าวกำข้าวดำนะทุกคนไผที่ว่าบอกหมูข้าวกำ ข้าวที่มันเป็นสีดำๆแล่ๆนะ อยู่ใส่ มีในนี้ มีเครือเดียวแล้วได้สิไปย่องได้
โอ้นี่บ่พอ ก็ได้แล้วเกลืออยู่อย่างนี้นั่น
บ่ ตอนนี้เป็นตอนเว้นเนาะทุกคน คลิปต่อไปนะว่าสิถ่ายตอนกลางคืนทุกคนเบิ่งนะจ๊ะ
ตอนน้ำ
ถ้าติดตามเด้อทุกคน
นี่ตอนเสียหญ้าจะหน่อยตอนเกี่ยว
แล้วก็มันก็ซิมีดอกตอนเกี้ยวนะทุกคน <laughs> เพราะในแต่ก็ได้มาอยู่แล้ว นี่เห็นบอเกือบจำฟ้าเลย นะให้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศ นี่ นี่ทุกคนเห็นบองามหลาย พาลูกนะ ใหญ่กว่าหมู่เลยยุกอยู่อันลุ่มบานเลยทุกคน และอันนี้ก็จะเป็นบอนที่เพิ่นเฮ็ดคำนะทุกคนบอนบอนที่เพิ่นบ่มคำนี่เห็นบอกหัวโลนๆโลนๆนี่เพิ่นบ่มคำเพราะว่าอยู่บ้านนางแบบมีหินหมากเล็กมีคำอย่างเงี้ยนะนี่ก็ต้นไม้ใหญ่
พ่อก็บ่บ่นบ่มคำ
ฮะ
บ่มคำ
ก็จะบ่มคำนะ
เมื่อแนมเห็นเขาก็เอาหินเล็กนี่เด้
ใส่
ทอดแล้ว
นี่
โอ้ย
เห็นอีกแล้ว
เก็บอีกแล้ว เก็บนี่พอเลย
พอเลย
หม้อหนึ่งถ้วยจานหนึ่งเขาก็พอแล้วสาบพ่อลูกกินหลาย
เอ
ก็ไปย่องเลย
อย่องย่องย่องหรือบ่แม่นว่าเอาอันคล้ายๆแบบมันเป็นชีอัน
ย่องสิ คืออย่านาง
อืม
โอเค
เขียวๆแล้วมันเป็นก้อนท่านบอ
เออหันละ
เออบ่ได้กินโดนนะทุกคนลืมวิธีเฮ็ดละ
ลูดเลย
ดูเลย
มันแก่
อื
โอเค
มนี่นะจ๊ะ
นี่อยู่นะสูตรเนี่ยแซ่บคือกะปิก็
กกมันก็คือเดียวเนาะ
โอ้ย่างมาสำนึกก็เหืออะไรเลย
มันร้อนนะมันร้อน <laughs> นี่นะทุกคน นางกับแม่ก็ได้ถ่ายอ่านางกับแม่ก็ได้พาทุกคนมาเอาใบหม้อน้อยไปโย่เนาะบัดนี้นางจะพาทุกคนกลับก่อนเพราะว่าหอนแห้งแรงๆแล้วจึงพามาเลาะอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> พาทุกคนมาเอาใบหม้อน้อยไปโยงกินง่ายน้ำกันเนาะทุกคนแล้วก็สิพาทุกคนเฮ็ดกินนำบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะตอนงานนี้ยังคิดบ่ออกเทื่อถ้าเบิ่งไว้พร้อมกันเนาะทุกคนไปบัดนี้กลับเถียงกันเถอะ
ฮอนไปได้กลับได้
นี่นะทุกคนข้าวกำที่นางได้ว่ามันก็จะเป็นแนวนี้เนาะมันก็จะเป็นกำเบิดหากเบิดกอ <laughs> บางก๊กจะบอกหน่อยเนาะ
อืม
เด้
แต่จุดนี้ก็กั้มอยู่แต่ว่ามันเป็นกกขาวตัวนี้มันเป็นกกดำ
บ่แม่นเขียวบ่
เออเขียวแม่มัน
<laughs> รักดอกจึงหยอกเล่นนะ
น้อย
นี่ทุกคนเอามาฮอดเถียงแล้วนี่ ใบที่เราได้เก็บมาได้ ตอนนี้พอกำลังรับผาเกี่ยมที่ครัวป่าใส่ ย่องใบ หมอน้อยอยู่นี่ แล้วก็ฟังเสียงน้ำ โตนตาด <laughs> บ่แม่นโตนตาดเนาะโตนท่อ
พอ พอ
อันนี้คือเคี่ยง <coughs> อีพอเพิ่นจะเอา อ่าก้อนหินมาใส่อ่ะแล้วก็เป็นไม้ฟืนนะทุกคนที่เก็บเอาตามให้นี่แหละ อันนี้เขาสิ
คนเศร้า
ป่นปลาใส่
คนเศร้า
น้ำ ฮะ
เขาบางทีเห็นเขาห้องคนเศร้า
คอนเศร้า
ก้อนเศร้า
ก้อนเข้า
เออ
อ่าขี้หินอันนี้นะเพิ่นเอิ้น
แต่ได้ที่กับบางทีภาษาโบราณเป็นห้องก้อนเศร้า
อ๋อภาษาโบราณเพิ่นเอิ้น
เศร้าเศร้า
ก้อนเศร้านะทุกคนภาษาโบราณ อ่า สมัยทุกมื้อนี้เพิ่นก็เอิ้น
สาวหรือบางทีหิน
ก้อนหิน <laughs> ก้อนหินนะทุกคน มี หอนแห้งบ่เลย
เออ
อ๋อนี่ผมบ่รู้บักเท่า
ธรรมศาสตร์
เย็นแท้ได้เนาะคันนอนแมบนะหรือว่า
โอ้ยสั่งวางไปแม่แล้วมองหน่อย
<laughs> แม่ก็ไปเอา หัวสิงไข่แม่ให้กินอันปิ้งปลากับตำมะฮุ่งนะเห็นมะฮุ่ง
เอากินปิ้งเลย
เนาะให้แม่เฮ็ดอันนี้ก่อน ป่นปลาก่อน
อืมบ่ยากเลย นี่แหละ
นี่เป็นเฮือนครัวเด้อทุกคน
ใส่น้ำก็ไม่ตึงกันเลย
เฮือนครัว ไปเจอดำมะฮุ่งมาตึงที่จริงกันอยู่ลุ่มหันหลายเด้อค่ะบอกขึ้นมา
โอ้ยมันไม่ถึงแล้ว
นี่
ใส่มัน
แล้วเราก็จะย่องนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบอนที่เป็นย่างซีนย่างหนังนะ <laughs> นี่ มีของ
เออห้องกระแตก็ยังไม่ได้
ใช่ เออ
ก็ห้องบ่
อันนี้ อุ๊ย
ก็ห้องก็ยังครึ่งเดียวก็ห้อง
ก็ห้องอีหยังคือว่า
มาดำแท้
มาดำแท้
บ่ดำเฮ็ดอะไรนั่นย่างไฟ
มันล้น
เอ
ไฟฝนตก
อกะห้องที่เพิ่นไปหามาเนาะมาย่างไฟ
มันย่างไฟไว้มันเลยดำ คือขาด
พิษบ่พิษบ่บ่ก็ห้อง
มัน
เกือบตก พอตกว่า ว่าวันนี้เรา เรา
มันยังไงนี่มันก็เป็น นี่ ตัวนี้พี่ เราห้องจำ
มันมันจริงๆจับไป
จำป่า
อันนี้พอกำลังคั่วปลาแล้วก็จาม
เราห้อง
เกียมลงปิ้งนะลุงเพิ่นเพิ่นก็จะเอาอันนั้นเนาะเป็นเล็กปิ้งเนาะ
ไม่ตอก มันมีเอาไม้จามเอา
เอาไม่จามเอา
เอาหนวดไม่จามจ้า
แม่ <laughs> เอาเอาไม้เทเนาะทุกคน มาจาม
ไม่ใช่
ไม่เอาไม้ปลอมนะ <laughs> บ่แม่นเนาะคนละอันแล้ว
ชื่อชื่อ ชื่อชื่อบ้านเฮาหรือไม่แท้
ไม้เทเนาะสื่อแบบคล้ายๆแบบ
ภาษาติบเข้าติบน้ำ
เออสาธิตเข้าทิพน้ำ
เอา
เสียบปากเลย
ของกินง่าย
อันนี้แม่ต้มปลาเตรียมใส่ ป่นใส่อ่าใบหม้อน้อยนะทุกคน
ทาเกลีย
ทาเกลือปลา
ใส่
ตอนตอนนั่งเฮ็ดกินใหม่ๆนะทุกคนคงบอก นาง <laughs> นางสิเล่าให้ฟัง
ที่กินมาเถอะ
นางใส่เกลือ <laughs> โบว่านางใส่แบบว่า ใส่คือคล้ายๆแบบปิ้งปลานิลน่ะนะทุกคน
มันก็กินบ่ได้แล้วเค็ม
<laughs> นางปิ้งเทื่อทำอิฐน่ะนางใส่อันแบบว่าใส่เกลือแบบคล้ายๆคืออันปิ้งปลานิลแบบว่าโบกโบกโบกใส่หั่นนะ มันก็เลยแบบว่า กินบ่ได้เลยตัวนั้น เป็นตาห่วงขนาดเลย
เน่าแล้วแล้วมาเอิก
มักเอิก
มะเขือกายโว้ย
มักเออเอ้ย <laughs> ขอโทษ <laughs> โอ้ยพร้อมอย่างอีกแล้ว มักเอิก บ่
เอิกมะเขือไข่เด้กก
มะเขือคายเดี๋ยวเบิ่งนางสิพาไปเบิ่งกกมันเนาะกกมันกกมักเอิก
ต้นต้นต้นมันก็ได้เป็นกกก็ได้
ต้นมันนะทุกคน
เราให้ผิด
เอ่อภาษาไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยัง ใครฮู้บอกแหน่ทุกคนคอมเมนต์บอกนางเลย
ผักบัว
เอาหัวผักบัว ใส่แจ่วบ่
เฮ็ดเจียวใส่อันนั้นเลยสะ หม้อน้อย
จีมาเฟส
ส่วนคนดงคนป่าเลยเนาะ
อืม
เรื่องเลย
แจ่วปลา ป่นปลา
ป่นปลาใส่หม้อน้อย
คน อ่า กินปลาซากออก
มันจะเป็นอยู่บ่พอ
ที่ได้จะเป็น
อืมย่านเพิ่นคั้นบ่เป็น
โอ้คันใส่น้ำสักหน่อยจนมันเหนียวเลยปั้นน้ำออก แต่มีอย่านางใส่มันบ่มีบ้านเฮานี่อย่านาง
บ่มีว่ะบ่คืออยู่นำโดนเนาะ
บ่คือ เออบ่คืออยู่แถวทางดำทางเลขที่สามโอ้ก็
มิดอยู่เฮือนอี
บ้านเฮาแถว เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่
<laughs> ยังไม่ถึงคิวค่ะ <laughs> ตอนนี้พ่อกำลังสะทานปิ้งปลา
เพิ่นบ่ได้ป่นใส่เบิดได้
ปิ้งปิ้งแด่จามแด่ภาษาลาวปิ้งก็ได้จามก็ได้
เพิ่นบ่ได้ป่นเบิดเด้อเพิ่นป่นครึ่งหนึงพอ
เออ เยี่ยม สลับสลับใส่ไม้ทางไม้
มันสิบ่ปรึ๊บลงวะ
แต่ว่าพยานมันก็ลึกกว่าเด้อ
<laughs>
ตัวป้าวันนี้แหละอันนั้นได้ได้มันสิบ่แซ่บเด้อ
ไม่หยัง
กินเท่าไร
ใส่น้ำซ้ำ <laughs> มันค่ะ
เออ
ใส่น้ำซ้ำนี่เนาะทุกคน
แต่หลายก็ยังบ่แค่ มันจะเขียวไปไหนมันบ่มีเครือมัน
คันนั้นคันเอาเครือมันใส่แล้วมันเขียวบ่
มันสีเขียวเข้มกว่านี้
อ๋อไปเอาเครือ
เนาะ
<laughs> บ่ไหวแล้วเนาะ อันนี้ก็คั้นคั้นคั้นไปจนมันแข็งอะไรเนาะอีพ่อว่าจนมันแข็งจนมันเขียว
เขียวแล้วก็มา ตองออก
มาตองเอาว่าใบมันออกเนาะ เอาแต่น้ำมัน จะหัวยังไง
ปลาปลาที่กระลับ
<laughs> ปลาถึงกันแล้ว
ปลาเขาก็รับ
บอกไปเรื่อยเจ้าก็ได้
อ้าวได้จ้าปลาที่กระลับ
<laughs> เออ นี่บอกนี่เด้อกระลับเด้เป็นเล็กนะทุกคนกระลับใส่หนู
ปลาที่กระลับหนู
นี่นั่นดูจริง
ได้แล้วบอก
ที่บอกจริงๆมันจำ
นี่นะทุกคนคั้นแบบ เป็นน้ำแบบนี้เลย
ล้างแล้วไม่พอนะคะ ปลาเราเขียดเลยได้
อือฮึ
ขนาดปลาเราเขียดเลยได้นี่
ไปแล้วแค่เลย
เออขนาดบวกคัน
อ่ะ ก็ว่านั่นน่ะ
อ้าวก็มันแค้นเห็นไหมจ๊ะ
ดีบ่
อ่า
ดีบ่
โอ้เอามาใส่เลยใส่เลยเลย
ใส่น้ำแบบนี้
มามามา
ทำรถเออ เดียวอะไรมันก็บีบออก
อันนี้เฮาสิ เอา
ปลาเก็บปลาใส่ แล้วก็ตองน้อยลง
เอาเจ้าป่าใส่แล้วเฮาก็ตองมาน้อยลงเนาะ
คนเดียว
มันบ่ได้หัวเตนี่
บ่
ใส่นี่เลยนะ
ใส่เลยดิ
เออใส่ระบีบ
เดี๋ยวข้าวกันโอ้คันยังบ่เรียกพวกอื่น
ดึงออกรถมันน้อยมันใหญ่ บีบเพื่อสองเพื่อคั้นตัวนั้นสีขาว
โอ้เดี๋ยวมาคันอีก
มาแล้วก็เออมันก็
โอ้
มันยังไม่กิน
ยคันทีเดียวพอ
คือเถียงเดียวอยู่บ่ เซฟนี่
มันได้หลาย
โอ้ย
เซ ฟ นะ
เออ
เอาแล้วก็เอาใส่ เอ่อ
แล้วก็ย่อขึ้นเลย
ใส่หยังเกาะ
ตอง
ทุ่งบักไอ้เปิ้น
ถุงมา
ตอง
อะตองถุงมาแอปเปิ้ล
ธรรมดาเราไม่แย่ง
แย่งบ่มี
ป่าอยู่ดงวัดบ่มีมีธงไอ้เปิ้ล
อืม
นี่เด้อ
เพราะว่าถุงมันเป็นถุงมะขาม
เออธงมะขามหวาน
อือฮึ
ห้อยห้อยสูงสูงย่อขึ้นเจ้าเออโอเค
อ่า
เอาออกแต่นี่ก็ได้ เออ
อ่า
<laughs>
ตกลงให้มันเป็นแนี้
โอ้
น่ารักคิมิโนโตะ <laughs> มักเซลกัน
ไง
เออ
เจ้านะ อันนี้ให้กินครอบครัวนะทุกคน
ตีตามเอา
ใหญ่ใหญ่มาย้อนขี้มืออีแม่เลยอย่าดราม่าได้
<laughs>
อย่าดราม่านะจ๊ะ
เห็นปะเลย ตัวบุคคลวะ
<laughs>
ปวดปวด
อ่า แล้วก็คนคนนะทุกคน
ธรรมดามันขาวกว่านี้ ช่วย
เออ
พัดขาว
ได้เลยอันนี้จะไม่ไม่จะปลา ได้อย่างเกาะ
เรื่องมันกันไม่ไรหรอกมันเบิกกล่องมันเป็นอย่างนี้
อย่าโฟกัสเนาะอันเล่ๆเฮาบ่ได้เอานะทุกคน <laughs> เอาทางฟ้าพี่เด้อ
รัดเก่ง
<laughs> เออ
สร้างรัดเก่ง
จ่องนี่คักเว้ยทุกคน หาซื้อใส่ไปแล้วนี่แหมเอาลวดเอาลวดมัดอีกแล้วทุกคนเอ้ย
สร้างนัดเก่งเลย
<laughs> ดัดเอานะทุกคน
ใช้ของเสียให้เป็นประโยชน์
อืม บ่ได้ชิมได้พอค่อยได้
หลับทางออกมาคัดมายาม
เออ ปลาถึงกระลาบอีพอวะ <laughs>
การหุ้นก็ ตามผมไม่เลย
ปลาแดกแท้ต้องมีนอน
โอเค
หมอลำ ดึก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 ไม่สีอันนั้นอ่ะบอก
ดึก กินแล้วได้มันสุกแล้วได้นี่กิน ตำแล้วก็
กินเลยบอก
เออก็ใส่ถ้วยก็แล้วจะได้กิน
<laughs> แม่ฉันเป็นคนตลก
ใส่จานกินได้ ใส่แล้วมันกินไม่ได้ โอ้ยันแต่เค็มแล้วหน่อย
แม่ใส่น้ำตาลละ
ใส่แล้วเรียบร้อย ใส่เม็ด เงาะๆมันก็ได้
ชื่อมะเขือเขย
เงาะๆกัน อืมเค็มเลย
ไม่ใส่น้ำตาล
ใส่เลยนะ
อ่ะมันเค็มเลยจ้ะ
ใส่อีกดิ
อืม
คันเฮาตำมะฮุ่งใส่แล้วมันสิหอม
อ๋อ
ตำไป
เมื่อวานนี้ลูกตำมันคือผม มาใส่มะเขือนำกับมะแครอท มะเขือ จะเพื่อ
หวานสิ
คิดเอาอะไร กินได้แล้ว
แล้วแล้วนะทุกคน อันป้าเปื้อนแถมเปล่า
มันเป็นตัวเสื้อไปเลยตัวท้าย
มาเด้อทุกคนกินข้าวน้ำกันโอ้ยประเดิมมือตับมักฮุง
อะไรที่คิดที่เจ้าเออ
อยาก
อืมอย่างน้อยก็ต้องชิมดู อืม
อย เย็น
หมอน้อยมากเลยสิผสม อร่อยมากเกลือมาค่อยบ่
โอ้
จ้า
อร่อยเลย
บ่มักบ่มักเค็ม
เย็นโอ้อย่าเย็นยังไง
สนุก
แต่ว่าอย่าเย็น
หมดเด็กเลยเนาะ กรอบค่ะขนาดเลยป่าอีพ่อนะ อร่อย
เลย แซ่บบ่กินได้ให้
แซ่บกินที่ป่าอีดงกินอย่างก็แซ่บทุกคนเลย
นี่มะเขือเขือน้อย
เสียมันก็อยากน่องๆด้วยเพราะว่าน้ำสนตาด
สุดท่อ
<laughs> น้ำสนทอดนะทุกคน อันนั้นทุกคนหลังจากที่เราได้กินข้าวแล้วไม่ได้มาฮ้อนแล้วก็ได้พักผ่อนอ่าให้เข้าลงท้องไปด้วยฮ้อนแล้วเราก็สบายทุกคนมา เสียหญ้าให้เลยนะนี่พ่อแม่ลงแล้วนี่เห็นบ่หัวปริปลอย ไป
เสียหญ้าเนี่ย
มาเลยทุกคนเสียหญ้าน้ำกัน เสียหญ้ากกเข้าหรือว่าเสียหญ้าให้นะทุกคนแบบนี้ เอาเสียมกุ๊กกุ๊กกุ๊กหรือว่าเป็นหุ่นเนาะเป็นหุ่นแบบนี้ ก็จะเอาพาทาง จุ๊บ ว้าว
ปล่อยขึ้นไป
ว้าว เดดบุตร
มันบ่หกมันไหน
ลืมเอาขาตั้งกอง มาเด้อ
เสียหญ้า
เสียหญ้านี่ นี่นี่นี่พ่อเพิ่นก็สิเอาเสียมแบบนี้แล้วก็ลามลามลามให้มันเป็นให้มันเข้าแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ แบบนี้ นะ อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นางกับพ่อกับแม่ก็พาทุกคนมา อ่ะเอาแบบซีซั่นเนาะ ใช้ชีวิตในไร่หนึ่งมื้อ <laughs> ว่าน้องนางเห็นอย่างแน่นทุกคน ก็นางก็ได้พาทุกคนมาเบิ่งอ่าบรรยากาศล้อมรอบ ไร่เนาะแล้วก็พามาเบิ่งข้าวแล้วก็พาทุกคนมาเสียหญ้าแล้วก็พามาเฮ็ดอ่าเมนูหม้อน้อยเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหยังสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจนางเด้อและสำหรับไผเนาะยังบ่ทันได้ติดตามช่องใหม่นางก็ฝากติดตามเลยนะทุกคนเพราะว่าช่องเก่ามันมีปัญหาเนาะมันบ่สามารถสร้างรายได้ได้ก็เลยได้เปิดช่องใหม่ได้เริ่มต้นใหม่นะทุกคน ฝากติดตามเลยเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายอีพ่อ
บ๊ายบาย
น้ำแล้ว <laughs>
บ๊ายบาย